Purchase your tracks today.
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ คุณครูเล
ค่ะนักเรียนทุกคน ค่ะวันนี้นะคะวิชาสังคมครูเรจะมาสอนนักเรียนนะคะอ่านบนกระดาษสิคะลูกเรื่องอะไรคะ
คุณธรรมห้าประการ
คุณธรรมห้าประการไหนลองดูสิคะวันนี้ห้าประการนั้นมีอะไรบ้างคะลูกหนึ่ง
มีวินัย
สะกดค่ะสะกดลูก
มออีมี วออีวินอ อายอใน มีวินัย
อ่าใช่แล้วมีวินัยนะคะการเป็นนักเรียนนะคะเราจะต้องมีวินัยอย่างเช่นประการแรกเลยในการมีวินัยนั้นเวลาตอนเช้าเนี่ยเราเนี่ยจะต้องมาก่อนเคารพธงชาติใช่ไหมคะไหนใครมาเจ็ดโมงครึ่งบ้าง เยี่ยม อ๋อนี่เยี่ยมกว่าเลยพัชรีตบมือให้พัชรีค่ะบวกสี่ นักเรียนใครมาโรงเรียนก่อนเจ็ดโมงครึ่งบ้างคะ
หนูค่ะ หนูมาเจ็ดโมงค่ะ
อ่าพัชรีให้คะแนนจิตพิศวาสเลยค่ะสิบคะแนน
ขอบคุณค่ะ
ฟังคุณครูนะคะวันนี้นะคะเราจะมา
ครูครับขออนุญาตครับ
ว่าไงคะ
พอดีผมมาสายครับ
มาสายกี่โมงนะคะหันไปดูนาฬิกาค่ะ
เก้าโมงสามสิบหกนาทีครับ
อ่านเวลาถูกหรือเปล่าสามสิบหกนาทีโอเค แล้วคาบแรกของพวกเรานี่เริ่มกันกี่โมงคะ
แปดโมงครึ่ง
อ่ะนายสองไหนลองบอกเหตุผลครูมาสิว่าทำไมถึงมาโรงเรียนสาย
พอดีผมต้องช่วยแม่กวาดขยะหน้าโรงเรียนครับ
ต้องทำแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันเลยครับ
ได้ข่าวว่าทุกวิชาเลยที่เธอมาโรงเรียนสายเนี่ยเก้าโมง สี่สิบนาทีมันสายมากไปแล้วนะมันจะเข้าคาบที่สองแล้ว คราวหลังต้องเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วนะคะ การมาโรงเรียนเนี่ยฝึกเป็นคนมีวินัยตรงต่อเวลานะคะคราวหลังลูกจะต้องมาให้ตรงเวลาไม่ว่ามีหน้าที่อะไรก็ตามเราต้องรู้จักแบ่งเวลาให้เป็นครูเข้าใจนะคะว่า ลูกจะต้องช่วยแม่ทำงานบ้านแต่โรงเรียนก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะนี่คือหน้าที่ของลูกที่จะต้องรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองในการเรียนหนังสือฉะนั้นนักเรียนทุกคนนะคะจะต้องรู้จักแบ่งเวลาให้เหมาะสมนะคะงานที่บ้านก็สำคัญค่ะนักเรียนทุกคนต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้องนะคะเพื่อความเหมาะสมก่อนที่จะมาโรงเรียนเรามีหน้าที่ต้องรับผิดชอบลูกก็ต้องจัดเตรียมให้เรียบร้อยแปดโมงครึ่งถึงคาบแรกแล้วที่ลูกจะต้องเข้าเรียนลูกก็จะต้องมานั่งเรียนทุกคนคะคุณครูขอฝากทุกคนเลยนะคะในเรื่องของวินัยการตรงต่อเวลานะคะไม่ว่าลูกจะทำอะไรก็ตามนะคะลูกจะต้องแบ่งเวลาให้ถูกนะคะหน้าที่ที่บ้านก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะหน้าที่ที่โรงเรียนก็เป็นสิ่งสำคัญฉะนั้นลูกทุกคนจะต้องแบ่งเวลาให้เหมาะสมนะคะโอเคค่ะอ่ะเด็กชายสองเข้าไปนั่งที่ได้ค่ะ โอ้ นี่กระเป๋าของลูกเหรอคะ โอ้นี่นี่กระเป๋าของลูกเหรอคะ เธอดูกระเป๋าของเพื่อนสิ ในของพวกเธอเป็นยังไงกระเป๋า
นี่ค่ะ นี่ค่ะแม่หนูเพิ่งซื้อให้เลยค่ะเมื่อเช้า
ไม่เป็นไรนะสองเดี๋ยวครูมีกระเป๋าให้เธอ อ่ะอันนี้กระเป๋าผ้านะคะครูมอบให้สองนะ ได้ลูกให้ลูกเนี่ยเอาใส่หนังสือแล้วเอามาโรงเรียนนั่งที่ไม่ต้องทำเป็นยีราฟคอยาวนี่เธอดูพัชรีบัว ค่ะวันนี้เราเรียนเรื่องวินัยนะคะฉะนั้นคุณครูขอตรวจเครื่องแต่งกายทีละคนก่อนเริ่มจากสอง โอ้ เสื้อนะคะยังออกนอกกางเกงเด็กผู้ชายต้องใส่เข้าไปข้างในค่ะ นะคะเพื่อความเรียบร้อยโอเคครับครู สุติมา
ค่ะ
ครูจะตรวจเครื่องแต่งกายนี่ทำไมเธอต้องยกกระบังลมด้วยคะ
พอดีว่าหูมันหนาวค่ะครู
นี่เข้าห้องเรียนแล้วเอาลงนะคะคราวหลังนะคะการแต่งกายที่เรียบร้อยจะต้องยกกระบังลมลงนะคะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูขอสรุปนะคะในเรื่องของความมีวินัยนะคะที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติ นะคะ นั่นก็คือหนึ่งในเรื่องของการแต่งกายนะลูกนะเรามาโรงเรียนจะต้องแต่งกายให้เรียบร้อยเพื่อฝึกตัวเองให้เป็นคนมีวินัย มาตรงต่อเวลานะคะสองต้องตรงเวลา อ่าแล้วก็ในเรื่องของทรงผมนะลูกนะ ต้องหวีให้เรียบร้อยนะคะเป็นเด็กนักเรียนจะต้องผูกผมให้เรียบร้อยนะคะจะเป็นเด็กที่น่ารักนะคะอ่าเสื้อผ้านะคะอย่าให้ยับต้องมีการรีดนะคะอ่าและในเรื่องของ ตอนแรกครูนึกขึ้นได้พอดีเลยตอนที่สองเนี่ยเขามาโรงเรียนเนี่ยเขาเอาหนังสือใส่อะไรมาคะลูก
ถุงก๊อบแก๊ป
อ่า
ถุงพลาสติกค่ะ
ใช่นะคะถุงพลาสติกนะคะแล้วนักเรียนอ่ะตอนที่คุณครูเนี่ยบอกว่าเนี่ยคุณครูเนี่ยมอบถุงผ้าเนี่ยให้สองไปอ่ะครูเห็นนะคะมีนักเรียนบางคนอ่ะ ที่ทำ เหมือนกับ โชว์กระเป๋าของตัวเองมาเห็นว่ากระเป๋าของสองนั่นน่ะดูไม่สวยสองอย่าน้อยใจนะลูกนะ ค่ะลูกรู้ไหมคะว่าถุงผ้านั้นดีอย่างไรคะใครบอกครูได้บ้าง
ช่วยลดโลกร้อนค่ะ
ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ
ใช่ค่ะถุงผ้านะคะช่วยลดโลกร้อนสองไม่ใส่ถุงพลาสติกแล้วนะลูกนะแต่ถุงพลาสติกนั้นอย่าลืมนำกลับไปใช้ซ้ำได้อีกนะคะแต่มาโรงเรียนให้เอาหนังสือนะคะใส่ถุงผ้ามาเยี่ยมเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับวิชาสังคมเอาไว้แค่นี้นะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
ค่ะนักเรียน
รีบๆกวาดกันสิลูกจะได้ไปโรงเรียนสายแล้วนะคะ
ครับแม่ สวัสดีครับครู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เองนะคะที่ทำให้น้องไปโรงเรียนสายนะคะ แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ค่ะ ลูกๆมาช่วยทุกวันละค่ะ
ค่ะ แต่คุณครูขอฝากนะคะว่าให้น้องเนี่ยไปโรงเรียนให้ทันเวลานะคะ เพราะการเรียนก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะคุณแม่